สวัสดีครับ ช่องสำรวจโลกของต้นไม้ครับ วันนี้ผมก็ได้พา FC มาชมสวนครับผม เป็นสวนจากกระพงครับพันไม้ครับ ก็มีเบอร์ติดต่อครับผม ถ้าใครต้องการให้มาซื้อต้นไม้สวยๆก็มาที่ร้านนี้ได้เลยครับ เป็นไม้ล้อมครับ ไม้ล้อมแล้วก็มีไม้ตกแต่งประดับสวนกาแฟ กระดุมไม้ใบเงินครับสวยๆครับ นี่ไม้ล้อมก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต้นใหญ่เลยครับผม สวยมากครับ ก็จะมีหลากหลาย สายพันธุ์นะครับ ต้นไม้ มีเยอะแยะเลยครับผม ยังไงถ้าสนใจก็มาที่ คลอง6ครับผมคลอง6เป็นตลาดต้นไม้ธัญบุรีครับ มีหลายไซส์ครับกระดุมไม้ใบเงินครับสวยๆเป็นไม้ที่ตกแต่งแล้วก็มี มะขามเทศด่างครับ สวยมากครับมะขามเทศด่าง แล้วก็มีสนใบพายครับสนใบพายก็สวยมากครับสวนใบพาย ประมาณ2 เมตรได้ครับ ฟอร์มที่สวย ไม้ล้อมก็จะมีหลากหลายครับ นี่เป็นต้นมะขามครับผม ต้นมะขามเขาก็จัดทรงสวยมากครับ จัดทรงฟอร์มสวยมาก เป็นบอนไซอ่ะคล้ายๆบอนไซครับผม อีกต้น เป็นต้นอะไรเนาะนะ นั่นแหละถ้าใครต้องการครับผม ต้องการไม้ที่ต้องไปปลูกตกแต่งสวนหน้าบ้านหรือว่าโครงการต่างๆก็มาที่คลอง6ได้เลยครับ จะมีไม้แบบหลากหลายแนวมากครับผม ทั้งไม้ล้อม ไม้ แดด นี่ครับกระดุมไม้ใบเงินครับสวยมากครับ สวยมากเลยครับผมโอ้ ฟอร์มเนี่ย สุดยอดครับ สวยงามมาก นี่อีกต้นครับต้นมะขามน่าจะ หลายสิบปีนะครับผมน่าจะเป็น โอ้น่าจะเป็น100 ปีเลยป่ะครับประมาณเนี้ย ฟอร์มเขาสวยมากครับ แล้วข้างในก็ จะมีอีกร้านนะครับ อีกร้านนี้ก็จะเป็นต้นไม้ ไม้ล้อมเหมือนกัน เป็นมะขามเหมือนกันครับ จัดแต่งทรงสวยมาก สวยมากเลยครับผม โอ้โห หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ปากทางเข้ามาครับผมจะมีสวนต้นไม้เยอะแยะครับ หลายเจ้าเลยครับ ใครสนใจก็ มาได้เลยครับที่คลอง6ครับ ไม้เขาจะมีหลากหลายจริงๆครับ ยังไงก็มาสอบถามราคาเองนะครับ <laughs> เนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆ เขาทำได้สวยมากครับผม อันนี้ต้นมะขามนะครับ ทำสุดยอด ใครที่ไปตกแต่งก็ฟอร์มนี้เลยครับ เจ้าของกิจการร้านค้าต่างๆ แล้วก็จะมี ไม้ อีกสวนนะครับผม ก็มาเซตนี้แหละครับผม เป็นไม้นี่เบอร์โทรครับ เป็นสวนแบบพอเพียงครับผม เบอร์โทรมาได้เลยจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับ ก็จะมีไม้ล้อมต่างๆ นี่เขากำลังขึ้นไม้ครับ ไม้ใหญ่ก็เยอะครับผม นี่จะเป็นต้น silver oak ประมาณนี้ครับ สวยมากเลยครับฟอร์มเนี้ย เนี่ยไม้ที่เขาเตรียมตัวล้อมมาแล้วครับ เขาก็จะมา พักไว้อย่างนี้ครับผม ให้มัน ออกใบออกดอกครับ นี่เป็นสวนแบบพอเพียงครับ นี่ต้นตะโกมั้งครับเนี่ย สวยๆครับ นี่ต้นมะขามอีกครับ ส่วนมากต้นมะขามเยอะครับ ตอนเช้าๆเขาก็จะรดน้ำแบบนี้แหละครับ สวน สวยมากเลยครับผมเนาะ มีหลากหลายต้นครับ ข้างในเดินเข้าไปดูได้ คือมา เส้นคลอง6มันก็จะเชื่อมไป แถบคลอง15ได้เลยครับผม ขอบคุณนะครับผม